สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็พบกันกับผมเหมือนเดิมนะครับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore.net นะครับวันนี้วันที่ 27 เดือน 3 นะครับเมื่อวานก็ไม่ได้วิเคราะห์นะครับเพราะว่าบอลน้อยมากนะครับช่วงนี้ สำหรับวันนี้นะครับก็จะวิเคราะห์บอลนะครับในลีกวันนะครับอังกฤษคู่ฮัลล์ซิตี้นะครับพบกับจิลลิ่งแฮมนะครับผมเตะเวลา 4 ทุ่มนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลุยคู่นี้กันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติของฝั่งฮัลล์ซิตี้กันก่อนเลยนะครับว่าจะทำได้กี่ประตูนะครับใน 5 นัดหลังสุดฮัลล์ซิตี้นะครับทำได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำได้ 10 ประตูนะครับใน 5 นัดหลังสุดนะครับ 10 นะครับผม ส่วนจิลลิ่งแฮมนะครับทำได้ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ประตูนะครับใน 5 นัดหลังสุดนะครับโอเค ต่อไปอันดับกับคะแนนนะครับฮัลล์ซิตี้นะครับอยู่อันดับ1นะครับคะแนน 69 นะครับ อันดับ1คะแนน 69 นะครับหัวตารางเลยนะครับเนี่ย ส่วนจิลลิ่งแฮมนะครับผมอันดับ 10 นะครับคะแนน 54 10 คะแนน 54 นะครับ โอเคเรียบร้อยครับต่อไปก็ราคาต่อรองกับราคาสูงต่ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเว็บสำหรับวันนี้นะครับฮัลล์ซิตี้นะครับผมก็เปิดออกมาต่อที่ 0.5 ควบ 1 นะครับผมนะครึ่งลูกควบ 1 นะครับผมนะแล้วก็สูงต่ำนะครับ2ลูกครึ่งนะครับผมนะ 2.5 นะครับโอเคทีมเจ้าบ้านเป็นทีมรองนะครับต่อรอง 0.5 ควบ 1 นะครับผมนะครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็สูงต่ำ2ลูกครึ่งนะครับโอเคกดวิเคราะห์เลย ผลการคำนวณก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคู่นี้สูตรบอกว่าจะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ 74% นะครับแนะนำให้เล่นสูงแรกแล้วก็สูงเต็มนะครับสำหรับสูตร ส่วนโอกาสชนะนะครับจะเป็นทางของเจ้าบ้านนะครับฮัลล์ซิตี้นะครับผมมีอยู่ 48% นะครับส่วนทีมเยือนจิลลิ่งแฮมนะครับมีอยู่ 41% นะครับก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคย พบกันนะครับโอเคครับจากสถิติที่เคยพบกันนะครับผมนะในแมตช์ล่าสุดนะครับ เจอกันครั้งล่าสุดตรงนี้นะครับผมนะก็ฮัลล์ซิตี้นะครับก็สามารถชนะจิลลิ่งแฮมไปได้นะครับผม2-0นะครับในลีกวันนะครับผมนะ ก็เคยเจอกันแค่ครั้งเดียวนะครับผมอันก็ชนะเลยนะครับวันนี้เล่นในบ้านด้วยสถิติการชนะก็ค่อนข้างที่จะดีกว่าจิลลิ่งแฮมด้วยนะครับผมนะโอเคครับกลับมาที่สูตรของเรานะครับสำหรับวันนี้ผมคิดว่านะครับผมแนะนำให้เล่นไปที่เจ้าบ้านนะครับผมนะฮัลล์ซิตี้นะครับผมนะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะมากกว่านะครับผมนะแล้วก็สถิติก็ค่อนข้างที่จะดีกว่าจิลลิ่งแฮมด้วยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็แนะนำให้เล่นไปที่ เต็งเจ้าบ้านนะครับผมนะส่วนสูงต่ำนะครับผมคิดว่าเล่นไปที่สูงแรกนะครับผมน่าจะมานะครับสูงแรกนะครับผมสูงเต็มผมไม่แน่ใจว่าจะถึง3ลูกไหมนะครับผมนะกลัวจะมากสุดแค่2ลูกนะครับผมนะ สรุปก็วันนี้เล่นไปที่สูงแรกแล้วก็เจ้าบ้านฮัลล์ซิตี้นะครับผมนะเพื่อนๆคนไหนที่คิดว่าคู่นี้จะออกสกอร์มาเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ทายกันดูได้นะครับผมนะถ้าใครทายถูกเดี๋ยวผมจะให้โปรแกรมไปฟรีๆเลยนะครับผมนะไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ใครที่ชอบก็สามารถตามได้ใครที่ไม่ชอบก็สวนได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้ ใครที่อยากได้โปรแกรมตัวนี้นะครับไปใช้งานนะครับผมไปช่วยวิเคราะห์นะครับผมนะ ก็สามารถขอรับได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวส่งลิงก์เพจไปให้นะครับผมโปรแกรมตัวนี้ก็สามารถวิเคราะห์ได้ ทุกลีกทุกคู่เลยนะครับผมนะไม่จำกัดนะครับผมนะไม่จำกัดว่าจะเป็นคู่ไหนไม่ล็อกผลไม่อะไรทั้งนั้นนะครับผมนะคำนวณจากสถิติจริงๆนะครับผมนะสำหรับโปรแกรมตัวนี้นะครับใครที่อยากได้ก็สามารถทักเพจเข้ามาหรือว่าจะคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับนะก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ